สวัสดีค่ะ เปิ้ลดีคอนแทคค่ะ วันนี้เปิ้ลมาแนะนำสำหรับผู้ที่มีอาการทางด้านสายตา เช่น ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน สายตาพร่ามัว วุ้นในตาเสื่อม ผู้ที่มีอาการเหล่านี้สามารถทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นวันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านไปรับชมวิดีโอจากผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว หลาย ๆ ท่านนะคะ ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไร เราไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณย่ามีอาการอย่างไรบ้างคะ
ก็มีอาการมันคันมันระคายเคืองตาเรา แล้วก็มีน้ำตาไหล แล้วก็ภาพมัวเหมือนกับแมลงหวี่อยู่ตาเรา แต่ได้มาทานนี้มันก็ตามันคันมันก็หาย นี่ น้ำลาไอ้น้ำตาไหลมันก็หยุดไป แล้วก็ไม่คัน แล้วก็สบายสบายมาก มองอะไรก็เห็นแจ่มดีจัง ก็ดีมากๆนะดีคอนแทค
เป็นต้อกระจก มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตา แล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า กล่องแรกเนี่ย ป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่าหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
อ๋อ ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
คุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ดวงตาพร่ามัว มองมองไม่ค่อยเห็น มองไม่ชัดเลย
ค่ะ
พอกินคอนแทคเข้าไปก็ รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจ้ะ
อันนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ ประมาณกล่องที่สองมันก็เริ่มเริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา ตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น ขับรถไม่ได้
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่อยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
ต้อกระจกตาเสื่อมหลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว มีอาการดีขึ้นอย่างไรนะคะ คุณป้าท่านนี้ชื่อป้าป้อมนะคะ วันนี้เรามารับฟังคำบอกเล่าจากคุณป้ากันนะคะ ว่าคุณป้าได้ทานไปแล้ว ดีขึ้นอย่างไรและประทับใจยังไงบ้างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณป้ามีอาการอย่างไรบ้างคะ ก่อนทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ตาพร่ามัว น้ำตาไหล แสบตา คือ แบบว่ายังไง เหมือนกับว่าน้ำตาไหล ดูโทรศัพท์อะไรไม่ได้ แบบแสงแดดก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พอคุณป้าได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะคะ ทานกี่กล่องแล้วมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมาก น้ำตาไหลที่เคยน้ำตาไหล ตาพร่ามัว อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากทานแล้ว
ค่ะ แล้วอาการต้อกระจกที่คุณป้าได้ทานแล้วมัน เอ่อ ดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ ไปตรวจธรรมดาแล้วก็ไปตรวจอยู่เรื่อยๆนะคะ หมอก็บอกว่าดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ เอ่อ และคุณป้ามั่นใจเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคยังไงบ้างคะ
ก็กว่าจะเจอนี่ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้ได้เจอแล้วเราก็สบายใจที่ทานอันนี้นะคะ ก็มี มีความรู้สึกมั่นใจค่ะ กับที่ทานดีคอนแทคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครเพื่อนๆ ถ้ามีอาการแบบป้าป้อมนะคะ สามารถที่จะสั่งดีคอนแทคนี้ไปทานได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณป้านะคะ ประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเรานะคะ ค่ะ ท่านใดที่มีอาการเหมือนป้าป้อมนะคะ ก็คืออาการต้อกระจกสายตาพร่ามัวแสบคันเคืองตานะคะ สามารถสั่งผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปทานเพื่อดูแลดวงตาของท่านได้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เปิ้ลกับป้าป้อมนะคะ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ